ครับพี่น้องครับ เข้ามาชมเจ้าทองแดงนะครับ หลังจากอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็ จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ครับ พี่น้องครับ เรามาชมเจ้าทองแดงนะครับ หลังจาก ชั่วโมงกว่าๆผ่านไปนะครับผมตากแดดจนแห้งเลยนะครับพี่น้องตอนนี้นะครับ นะครับเรามาแล้วว่า เจ้าทองแดงจะ ปกติไหมนะครับ นะครับนี่นะครับ เราอาบน้ำนกนะครับมันก็ไม่ได้ เหมือนกับการทรมานสัตว์นะครับเอ่อคือมันจะทำให้มันรู้สึกสบายตัวนะครับ ลองไม่โฟกัสนะครับเข้าไปเลย อันนี้มันก็เริ่ม ใส่ก้นนะครับเมื่อกี้มันใส่ก้นแล้วก็ จิกข้าวกินแล้วนะครับข้าวผมใส่ไว้ให้นะครับน้ำได้ข้าวได้มันจะจิกกินแล้วนะครับ แต่ตรงแดงยังเป็นลูกนกนะครับพี่น้องครับยังเป็นลูกนก เซอร์นะครับ นี่ ขนนวดแมวนะครับพี่น้อง มันใต้พี่น้องเล่ไม่ได้นะครับมันอยู่ที่ ที่ปีกนะครับพี่น้อง มันจะเป็นก้นยาวออกมาจากตัวยาวมากนะครับพี่น้องยาวออกมาเป็นสองเส้นนะครับ มันมีอยู่ สองสามเส้นนะครับพี่น้องครับ นะครับจะให้เล่ แถวทองแดงนะครับตั้งจากอาบน้ำแล้วนะครับพี่น้อง การจะประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ อ่านี่นะครับพี่น้อง สีก็ยังเหมือนเดิมนะครับสีก็ยังแดงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ว่า มันจางลงไปนะครับ แต่มันสะอาดขึ้นมานิดนึงนะครับบนหัวอะไรก็สีอย่างแดงเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นสีอิฐเหมือนเดิม นะครับพี่น้องครับ คนเสียๆกันลุดไปหมดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ